อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger เนาะก็อันนี้จะเป็น อี พี สามแล้วสำหรับการเปิดตามล่าเทพก็ที่ผ่านมาก็คือเกลือจัดเลยนะท่านผู้ชมก็มาดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี นี้จะเกลือหรือไม่เกลือในการแจกครั้งนี้ ไอ ดี นี้มี Ruby ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก Ruby ทางด้านของตั๋วมีกี่ร้อยใบเนาะทางบ้านของตั๋วมีหนึ่งร้อยห้าสิบสามใบอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเริ่มที่ตัวหรือตัวเอ้ยเริ่มที่ตัวหรือเกียร์ก่อนดีท่านผู้ชมเอาตัวก่อนดีกว่าเนาะอ่ะปกติต้องเปิดที่ตัวก่อนอยู่แล้วโอเคลุยคือถ้าเกิดมันได้คู่เทพมาเนี่ยผมจะหยุดสุ่มเลยนะผมจะเก็บตัวไว้เนาะแต่ผมคิดว่าไม่ได้หรอกจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการสุ่มคือเกลือจัดอะโปรกอล์ฟ เค เอ็ม อันนี้ย่อยทิ้งข้ามไปอันนี้ย่อยทิ้งเอ็ดเวิร์ดเก่ากึกเออว่ะผมลืมทำสูตรอะผมจำไม่ได้แล้วตอนเข้าเกมมาแม่งเป็นตัวอะไรวะอ่ะไม่เป็นไรคือสูตรผมมันแบบจะต้องเป็นตัวโคลาโบอะเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอะเทพีอาร์ทิน่าเจสสิก้าไม่รู้เลยไม่ค่อยได้เห็นอ่ะไปต่อจึงโอ้โหก็ ไอ ดี นี้เกิดหรือเปล่าผู้เป็นอิสระที่สุดในสวรรค์ชากะโอ้แปดดาวฟ้าด้วยท่านผู้ชมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไอ ดี ป้ายเหลืองแปดดาวฟ้าที่สุ่มได้เนี่ยคือแบบดีจัดเลยนะไม่ต้องไปปั้นเองเลยโอ้โหมาแล้วหนึ่งตัวนะแจ็คมาหรือเปล่าอ่ะได้แค่นี้ก็ชื่นใจละตะบองเพชรแซลลี่ย่อยทิ้งไปลุยต่อชึบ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 ย่อยทิ้งข้ามมาแจ็คอีกตัวได้ไหมแจ็คอีกตัวได้หรือเปล่าแต่ว่าตัวเดียวนี้ก็สวยงามแล้วนะเราจะได้ไปเปิดทางด้านของเกลียกันอืมนักสะสมบราวนี่หัวขโมยข้ามไปหัวขโมยบราวสองตัวติดข้ามไปโอ้โหเจ็ดดาวรัวๆพักก่อนนะพักก่อนโอเคโอเคโยกไว้เปิดเกียร์นี่ว่ะอ่ะเดี๋ยวเราโยกมาเปิดเกียร์เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ขวานกับกางเกงเนาะที่ buff โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยตู้ที่ผมสุ่มเนี่ยน่าจะเป็นตู้ buff รอบสามไหมน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะเออใช่ใช่ตึ๊ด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 ห้าดาวหกดาวหกดาวโอ้เกลือว่ะเจ็ดดาวไม่มาสักชิ้นเลยว่ะท่านผู้ชมไปต่อ ข้ามไป ห้าดาว โอ้โหไม้กายสิทธิ์โอ้โหไม้กวาดโอ้โหเข็มขัด อือหืออือหือหนักหน่วง โอ้ โอเค ไปอีกรอบนึง ปึ๊บ หกดาวหน้ากากหมวก เสื้อโค้ทโอ้โหโอ้โห ไม่ใช่แล้วบัฟจริงปะเนี่ยบัฟทิปปะเนี่ยอ่ะโยกมาเปิดตู้ล่าง บัฟทิปปะเนี่ย จี เอ็ม อ่ะเดี๋ยวเรารอสักหน่อยดีกว่า ตึ๊บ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  ชื่อเกาะฟินิกเกาะฟินิก เราลงเตรียม เข็มขัดเซลลี่ถุงมืออ่ะ เราลงเตรียมเนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีเนาะมันเหมือนคล้ายๆทำงานคล้ายๆเหมือนกระดิ่งอ่ะ เออดีดีดีเหมือนกระดิ่งนะมันเป็นพลังเวทโจมตีแล้วก็บวกกับลดแร่ด้วยเนาะเกียร์กระดิ่งจะไม่มีโจมตีมะเกียร์กระดิ่งจะเป็นหลบ skill ต้าน skill เนาะ หรือเปล่า หลบ skill กับอะไรไม่รู้แหละเออ ลืมละ ไปต่อ ไอ้เกียร์เกลือว่ะ เฮ้ย สามร้อยเพชรเก็บไว้ก่อนแล้วกันเกียร์เกลือว่ะท่านผู้ชมโยกมาเปิดตัวก่อน เกียร์เปิดได้อีกรอบเดียวเอง ลุยต่อยาวๆ skip ไป ตะบองเพชรซารี่ย่อยทิ้ง ต่อนักโต้คลื่นย่อยทิ้งไป ชากะมาอีกตัวหนึ่ง คือต้องการแจ็คแล้ว คือต้องการแจ็คแล้วไงพี่ชากะ เออขอแจ็คได้ไหม อ่ะไป ตอนนี้ย่อยทิ้ง นักข่าวมูลย่อยทิ้ง เรือยูนิคอร์นโคนี่โอ้โหคิดถึงสมัยเก่าเลยวะเห็นตัวนี้ สมัยเก่านี่คือแบบตีป้อมปัวปัวแตกเอาไปต่อโอ้ยโห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยชากะสามตัว อะไรครับเนี่ย คือแบบฟูชากะห้าตัวเลยไหมอ่ะขออีกสองตัวสวยๆงามๆเลยห้าตัวชากะ ได้ไหม คือไหนๆก็มาสามตัวละ คือแบบฟูชากะจัด เอ้ยลูกกิ้งสีสันสดใสบาวไม่ค่อยเห็นนะ ต่อ สมชายย่อยทิ้ง กระบองเพชรย่อยทิ้งอ่ะเปิดได้อีกหกรอบไป ไปไปไป แจ็คได้ไหมชากลับมาสามตัวแล้วขอแจ็คได้ไหม ราชินีแห่งดวงใจ โอ้โหตะบองเพชรอีกแล้ว ไม่มาว่ะแจ็คไม่มาว่ะ แจ็คไม่อยากคู่กับชากะว่ะ ชากะสามตัวเลยนะแจ็คไม่มาจริงเหรอ โอเคแจ็คไม่มาไปเปิดเกียร์ต่ออีกรอบนึงรอบสุดท้ายเปิดตู้บัฟไป เกลืออีกแล้วว่าท่านผู้ชม เฮ้ย มันเกลืออีกแล้วอ่ะ อะไรครับเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูผลประกอบการที่ทำมา คือแบบ โคโลโบนี้เปิดเกลือจัดเลยวะ เปิดมาหลายดีแล้วนะ คือเกียร์มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ นี่ก็คือผลประกอบการที่เปิดมาได้ชากะมาสามตัว โอ้โห ฟูชากะไปไหน คือทำร่างม่วงร่างฟ้า เอ้ยร่างเก้าดาวร่างม่วงร่างฟ้าได้เลยอะ เออ แต่ว่าเกียร์ไม่ได้อะไรเลยอะ มันติตรงเกียร์วะ ถ้าเกิดได้เกียร์อีกนี่สวยงามเลยนะ แบบเจ็ดหรือแปดดาวสักชิ้นหนึ่งอะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็สำหรับ ไอ ดี นะครับ มันอยู่ที่เวลเก้าสิบแปดเนาะ มันยังไม่ขึ้นป้ายแดงป้ายม่วง มันก็สามารถฟาร์มเพชรได้อีกถึงการันตี สามพัน เพชรนะ ถามว่าทำยังไง ก็ป้ายแดงเนี่ย ถ้าเกิดเคลียร์ถึงป้ายม่วงจะได้ที่ห้าร้อยเพชร ป้ายม่วงเคลียร์ถึงป้าย ยู จะได้ที่เจ็ดร้อยเพชร ก็รวมกันเป็น หนึ่งพันสองร้อย เพชร แล้วก็ป้าย ยู ถ้าเกิดเราเคลียร์ไปยี่สิบเวลก็จะได้สองร้อยเพชร แต่ถ้าเกิดเคลียร์ไปยี่สิบห้าเวลเนี่ยมันจะได้สองร้อยห้าสิบเพชร อ่ะ สองร้อยห้าสิบเพชรละ เพราะว่า ยู หนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันเคลียร์ง่ายเนาะ เออ ได้สองร้อยห้าสิบเพชรละ เอ้ย เท่าไหร่ละวะ ห้าร้อยบวกเจ็ดร้อยบวกสองร้อยห้าสิบ พันสอง พันสอง พันสี่ พันสี่ร้อยห้าสิบแล้ว บวก quest อันนี้สามร้อยเพชรเนาะ พันสี่ พันห้า พันหก พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชร แล้วก็บวกกับภารกิจ login อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันร้อยห้าร้อยเพชรปะ อ่ะ ภารกิจ login สิบครั้งหนึ่งร้อยเพชร วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ login ทันไหมวะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด ไม่ทันว่ะ เป็นพันเจ็ดร้อย พันแปดร้อยเพชร ขาดอีกเท่าไหร่ สุ่มเกียร์ สุ่มเกียร์ไปแล้วหกรอบ ขาดอีกเก้ารอบ เก้ารอบ เก้าสองสิบแปด คัน ขาดพันแปด เอาพอนี่ ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยบวกกับสองร้อยห้าสิบ พันสี่ร้อยห้าสิบ บวกกับอีกสามร้อย quest อันนี้ สี่ห้าหก เฮ้ย พอนะท่านผู้ชม สี่ห้าหก นะ แล้วก็ฟาร์มเวลไปอีกนิดๆหน่อยๆก็เป็นเจ็ด ทำตัว max อีกก็ได้อีก เออ ไปแบบทำตัว max ตัวไก่ๆ max อะ มันจะได้ เอ้ย เออ ตัวไก่ๆ max มันจะได้ห้าเพชร ruby เนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ สำหรับใครที่จะเอานะ คือแบบมันเกลืออีกแล้วอะ คือมีคนเอาไหม ไอ ดี แบบเนี้ย มันเป็นชากาสามตัว มีใครเก็บไหม เออ <laughs> มีใครจะเอาไปปั้นต่อไหม ก็ถ้าเกิดเอาก็ทัก ไอ ดี ไลน์ผมมาได้เลยนะ ผมก็จะตอบอยู่ตลอด ถ้าเกิดผมไม่หลับไม่นอนไม่เรียนอ่ะ ผมก็จะตอบเนาะ คือแบบถ้าเกิดจะเอาก็คือทักมาเลยไม่ต้องคอมเมนต์ว่าเอาเนาะ ทักมาเลยแล้วผมจะบอกเองว่ามันไปหรือยังนะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ไอ ดี นี้ คือแบบ โอ้ เกลืออีกแล้วอ่ะผมแบบอยากแจกไอดีสวยสวยสวยๆบ้างอ่ะเออเออ จี เอ็ม อยากแจกไอดีสวยๆบ้างอ่ะไม่มีไม่มีสวยๆเลย อ่ะโอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม